บรรยากาศการขึ้นรถที่ทะเลหมอกอยู่นไหลเราไปนั่งข้าหน้าไปเดีวก็รู้ไปดยมัง้อยังอยูลควมยาวร้อมยาวเอาแล้วไงเอาแล้วไง อ <Okay. S 2> เเเเคดดี๋ยวาาให้าามปิกนรู้สึกถึงความปลอดภัยกลับมาแล้วอ <laughs> ินที่จับอยู่ของจำท่านนะครับรู้สึกไงครับใจหิวหิวปร <laughs> <laughs> โดนกอดหรือเปล่าโดนจับพุงไว้เลยจับพุงไว้รัดพุง <c oughs> เดี๋ยวขากลับนี่คันเดิมใช่ไหมคันเดิม,ดมครับโอเบอร์หกเบอร์หกครับผมมาถึงแล้วทนะเลหมอกยุ่ยไหล กำลังเดินขึ้นไปข้างบนอ่ะคนแก่เดินตามมาคนแก่เดินตามไม่ค่อยจะไหวสิไม่น,นะครับขึ้นข้างบนละบรรยากาศแปกหูแปกตาดิ 8. เป็นไงละ่ะโดนมะมครับหรือว่าจำใจเนี่ยห <c oughs> น้าหายไหนกัน่เมื่อยเมื่อยเลยล่ละรีบขึ้นนลยดิลุยเยอะเกินเลยเห็นพี่สมเนี่ย <c oughs> เนี่ยเบ้นกุญแจเนี่ยเหมือนกุญแจที่เกาหลีเป็นที่ระลึกแบบเกาหลีอ่ะกุญแจที่ว่าผู้รักเข้ามาอะไรประมาณเนี้ขนาดอยู่ที่ไหลเอาแม่ออกเอาแม่ออาหลังจากรอคิวมานานถ่ายไปซือเตโต้ถอดแม่ออกแล้วแต่เขาแล้วแต่เขาไม่ต้องมาครับแ้พอละพอละ เป็นไงต่ออะไรอ่ะต่อยังตอได้ยังรู้ป่ะเปลี่ยนก็ท้าเปลี่ยนเ เราไม่รู้หรอกเราไม่รู้หรอกเราเดีรยวเดี๋ยวอุ้ยนี่สวยนี่สวยดูคนวาดคนถ่ายนะเดี๋ยวสวยหนึ่งสองถ่ายแล้วอ้ายังไม่พลอยกว่าฟิลหมดแน่เลยวะกำลังตื่นเต้นกันอยู่ กูโดนมะคาบอีกแล้วตอนนี้โดนที่มะ้ามน่ะมันจะบางสลับได้สลับได้อาไ้หลายลูกอาหารหมดแล้วนี่จะมีขาหมูเดินลงไปเลยตรงนี้กลางเต้นได้นี่หว่าเขาเป็นอย่างนี้กันนะ่แหะเดี๋ยวนี้ลูกมันมีแต่วัยนี่แหละมาเที่ยว